เวลาไปร้านอาหารจีนนะครับจะมีเมนูหนึ่งที่พลชอบมากเลยเป็นถั่วฝักยาวนะครับนำไปทอดให้นุ่มๆแล้วก็ผัดกับกานาฉ่ายรับประทานเพลินมากเลยครับวันนี้ผมจะเอาเมนูนี้นะครับมาผสมผสานกับพาสต้าสไตล์อิตาเลียนให้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าพาสต้าผัดถั่วฝักยาวและกานาฉ่ายครับ พาสต้าสูตรนี้นะครับพลจะใช้เส้นคาเปลลินี่ซึ่งสุกเร็วมากดังนั้นเราตั้งน้ำไว้ก่อนนะครับแต่ยังอย่าเพิ่งลวกเส้นครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาพริกแห้งลงไปทอดก่อนพริกแห้งเราก็ ใช้กรรไกรตัดเป็นวงๆแบบนี้นะครับ ลงไปทอดให้สีสวยดีก่อนครับ ใช้ได้แล้วนะครับก็ตักออกมาพักนะครับซับน้ำมันไว้เล็กน้อย แล้วก็เอาถั่วฝักยาวนะครับหั่นเป็นท่อนๆครับใส่ลงไปทอดครับ ทอดให้แบบนุ่มๆ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับสะเด็ดน้ำมันแล้วตักออกมาพักครับเราจะใช้กระทะใบเดิมนะครับ ในการปรุงรสนะฮะ น้ำมันไม่ใช้แล้วนะครับ เราเอาเบคอนนะครับแต่หั่นเป็น แท่งใหญ่ๆลงไปรวนครับ ในขณะเดียวกันนะฮะกานาฉ่าย ออกมานะครับสับเลยครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ พาสต้าวันนี้ที่ผมจะใช้นะครับเป็นพาสต้าเส้นเล็กครับผมมีชื่อว่าคาเปลลินี่หลายๆคนก็จะรู้จักกันในนามของ Angel Hair นะครับเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับ ซึ่งก่อนที่จะใส่ลงไปต้มนะครับพลก็จะใส่เกลือลงไปในน้ำครับ ในการต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับเส้นตัวนี้จะใช้เวลาอยู่แค่เพียงสองนาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้นุ่มจะใช้เวลาสี่นาทีนะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยเราผัดสไตล์เสฉวนครับผมเราจะลวกเส้นให้นุ่มดังนั้นเราจะลวกเส้นเป็นเวลาสี่นาทีนะครับ เวลาที่เราต้มเส้นนะครับเราจะดูว่าเอ๊ะเมนูที่เราทำเนี่ยมันเป็นสไตล์ไหนถ้าเป็นสไตล์แบบไม่ใช่อิตาเลียนเราก็ต้มเส้นให้นุ่มได้เช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำให้เป็น al dente ทุกเมนู รวนเบคอนของเรา ให้สีสวยดีก่อนครับ เราใส่ส่วนประกอบของกานาฉ่ายลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ กระเทียมสับ ขิงสับ ใส่ถั่วฝักยาวกลับลงไปนะครับ ปรุงรสครับผมปรุงด้วยน้ำตาลทราย เหล้าจีน ซีอิ๊วขาวครับ ใส่น้ำลวกเส้นลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับ พาสต้าของพลใช้ได้แล้วนะครับ ใส่พริกชวงเจียนะครับพริกหอม หรือว่า Sichuan pepper นั่นเองนะครับเป็นตัวเดียวกันนะฮะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผมโรยหน้าด้วยพริกทอดนะครับ พาสต้าสไตล์อิตาเลียนที่มีรสชาติในสไตล์จีนนะครับและนี่ก็คือพาสต้าผัดถั่วฝักยาวกับกานาฉ่ายครับ แฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารชมรายการพลพรรคนักปรุงแล้วไม่อยากจะพลาดอีกง่ายนิดเดียวเองครับดูจบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ